คุณลลิตฮะเรื่องของการตบตารถแตงโม
ครับ กับการจับยาบ้าครับที่ตำรวจวัดโบสถ์ครับดักรวบคาด่าน คู่หูหนุ่มขับกระบะติดคอกเหล็กทะเบียนเชียงใหม่ครับทำทีเป็นขนแตงโมอำพรางยาบ้ากว่า 6 ล้านเม็ดพร้อมคนร่วมเครือข่ายขับรถนำทางอีก 2 รายครับ วันนี้ครับพันตำรวจเอกวิสุทธ์คล้ายแสงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวัดโบสถ์พร้อมกำลังตำรวจสภ.วัดโบสถ์ครับจับกุมขบวนการค้ายาบ้ารายใหญ่ระหว่างตั้งจุดตรวจบริเวณจุดตรวจท่างามอำเภอวัดโบสถ์ครับจนกระทั่งพบรถยนต์กระบะหมายเลขทะเบียนยอยักษ์บอใบไม้6717เชียงใหม่ติดคอกเหล็กบรรทุกแตงโมเต็มท้ายรถขับผ่านมาที่จุดตรวจครับจึงทำการตรวจค้นพบยาบ้าประมาณ6,200,000 เม็ดซุกซ่อนอำพรางมาในกองแตงโมจึงได้ทำการจับกุมนายอุเทนคนขับและนายอัศดาวุฒิคนนั่งข้างเอาไว้พร้อมกับของกลางยาบ้าและรถยนต์กระบะครับ
จากการขยายผลครับก็ทราบว่าเป็นการลำเลียงยาเสพติดจากเชียงใหม่โดยมีนายณัฐพลและนายจิรายุขับรถยนต์ทะเบียนยอยักษ์ทอทง-8616เชียงรายเป็นรถนำทางรถสเกลนะครับส่วนนายอุเทนและนายอัศดาวุฒิขับรถยนต์ทะเบียนยอยักษ์บอใบไม้-6717เชียงใหม่ขนยาเสพติดล่าสุดครับตอนนี้ก็นำตัวไปขยายผลฮะแต่ที่แน่ๆคือก็ดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ